นักเรียนปีหนึ่งห้อง A อันเป็นนักเรียนที่ถูกเพ่งเล็งให้เป็นฮีโร่ชั้นแนวหน้าอย่างเต็มตัวในอนาคต ความสามารถและอัตลักษณ์ของพวกเขาหลายๆคนนั้นค่อนข้างโดดเด่นและแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก พวกเขานั้นได้ผ่านการฝึกฝนและขัดเกลาความสามารถ โดยอาจารย์ที่เป็นฮีโร่โดยตรง จนทำให้พวกเขานั้นพัฒนาอัตลักษณ์ของตัวเองได้อย่างรวดเร็ว วันนี้ Anidex นั้นจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับนักเรียนห้อง A ทั้งหมดในเรื่อง My Hero Academia กันครับ เอาละฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Anidex ทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้อยู่กับผมเพชรร่วมๆกับทีมงานของ Anidex อีกตามเคยนะอย่างที่ผมนั้นได้เกริ่นไปข้างต้นนะครับว่าวันนี้นั้นเราจะมาดูว่านักเรียนปีหนึ่งห้อง A ของโรงเรียน ยู เอ นั้นมีใครกันบ้างแต่ก่อนอื่นนะครับเราก็จะต้องขอเตือนกันเหมือนอย่างเคยนะครับว่าเนื้อหาหลังจากนี้นะครับจะมีการพูดถึงรวมไปถึง spoil เนื้อหาบางส่วนของอนิเมะรวมไปถึงมังงะเรื่อง My Hero Academia อีกด้วยครับหากขีดสีดำด้านล่างหมดลงแล้วก็จะเป็นการเข้าสู่การเปิดเผยเนื้อหากันแล้วนะถ้าเกิดข้อมูลตรงนี้นะครับที่เราเนี่ยได้รวบรวมมามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้กันด้วยครับนอกจากนี้แล้วนะครับหากเพื่อนๆนั้นต้องการจะเสริมข้อมูลให้กับทางเราก็สามารถใส่แท็กเวลานะครับรวมไปถึงคอมเมนต์เพิ่มเติมเนื้อหาให้กับทางเราได้เช่นกันเพื่อทำให้หน้าสารบัญ Anidex ของเรานั้นสมบูรณ์แบบกันมากยิ่งขึ้นครับซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้นั่นเองนะครับมันจะเป็นเนื้อหาแบบบางๆนะครับถ้าเกิดอยากจะเจาะข้อมูลตัวละครบางตัวละครเข้าไปอีกเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกกันนะครับกับตัวละครหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบาคุโกมิโดริยะนะครับหรือตัวละครที่เพื่อนๆอยากรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้เลยนะอันนี้จะเป็นเหมือนกับการเป็นสารบัญนะครับเปิดข้อมูลคร่าวๆของตัวละครทั้งหมดในห้อง A กันก่อนครับเอาล่ะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ let's start it มาเริ่มกันที่คนแรกกันเลยนะครับกับห้อง A อย่างอาโอยามะครับหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Can't Stop Winking นะฮะหรือ Twinking นั่นเองอาโอยามะนั้นนะครับเป็นนักเรียนชายที่มีอายุอยู่ที่ สิบห้า ปีสูงที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับกรุ๊ปเลือดเขาเนี่ยเป็นกรุ๊ปเลือด O นะลักษณะโดดเด่นของเขาก็คือมีผมสีบรอนซ์ที่เขานั้นมักจะชอบปัดผมของตัวเองอยู่บ่อยๆนะครับชุดฮีโร่ของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับชุดของนักรบทางฝั่งยุโรปนะเพราะเอาจริงๆแล้วบ้านเกิดของอาโอยามะนั้นอยู่ที่ฝรั่งเศสครับอาโอยามะนั้นนะครับมักจะเป็นคนที่ชอบหลงตัวเองว่าตัวเองนั้นเป็นเจ้าชายตลอดเวลาและชอบทำท่าทำทางนะเก๊กหล่อตลอดอัตลักษณ์ของเขานั่นก็คือ Navel Laser ครับเป็นการที่อาโอยาม่านั้นจะสามารถยิงเลเซอร์ออกมาจากสะดือของเขาได้ซึ่งเลเซอร์ที่ออกมานั้นก็จะมีแสงสีฟ้าระยิบระยับเรียกได้ว่าค่อนข้างรุนแรงกันเลยทีเดียวล่ะครับอีกทั้งตัวของเขานั้นนะครับยังสามารถยิงเลเซอร์เพื่อเป็นแรงผลักในการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วได้อีกด้วยแต่อัตลักษณ์ของเขานั้นก็มีข้อเสียก็คือเมื่อเขานั้นยิงเลเซอร์ออกมาจากสะดือบ่อยๆแล้วก็จะทำให้ตัวของเขานั้นรู้สึกปวดท้องขึ้นมานั่นเองครับอย่างไรก็ตามแล้วนั่นเองนะครับในมังงะแล้วบทของอาโอยามะนะครับก็เรียกได้ว่ามีเยอะเป็นอย่างมากในช่วง phase นี้นั่นเองครับซึ่งใครที่ตามมังงะ My Hero Academia อยู่ก็พอจะรู้แล้วล่ะครับว่าอาโอยามะนั้นมีบทยังไงก็อย่าเพิ่ง spoil กันในคอมเมนต์นะแต่บอกไว้ก่อนว่าโอ้โหแน่นอนครับไปตามอ่านกันในมังงะเอง
青山優が腹痛を起こしてもネビルレーザーを打ちまくって体を
นักเรียนห้อง A คนถัดมาก็คืออาชิโดะมินะนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือพิงกี้นั่นเองครับอาชิโดะนั้นเป็นนักเรียนหญิงที่มีอายุ สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเซนติเมตรครับรวมไปถึงตัวของเธอนั้นก็มีกรุ๊ปเลือด เอ บี อีกด้วยลักษณะโดดเด่นก็คือร่างกายของเธอนะครับรวมไปถึงผมของเธอนั้นจะเป็นสีชมพูทั้งหมดตาของเธอนั้นจะมีสีดำและที่หัวของเธอนั่นเองนะครับก็จะมีเขาแท่งเล็กๆอยู่สองอันครับอาชิโดะเป็นหญิงสาวที่มีนิสัยขี้เล่นนะรวมไปถึงรักสนุกเหมือนกับเด็กๆแหละครับแต่ก็น่ารักดูเป็นธรรมชาติเป็นอย่างมากอัตลักษณ์ของเธอนั้นก็คือ acid ครับเป็นการที่เธอนั้นจะสามารถผลิตกรดให้ออกมาจากร่างกายของเธอได้เธอนั้นสามารถควบคุมความเข้มข้นของกรดที่ออกมาได้และเมื่อมันสัมผัสกับเป้าหมายเป้าหมายนั่นเองนะครับก็จะถูกกรดของเธอนั้นละลายรวมไปถึงกัดกร่อนอีกด้วยอีกทั้งเธอนั้นยังสามารถใช้กรดอ่อนๆของเธอนะครับในการเคลื่อนที่ได้อีกด้วยนอกจากนี้แล้วนั่นเองนะครับเธอก็ยังสามารถใช้กรดของเธอป้องกันการโจมตีโดยการย่อยสลายนะครับก่อนที่ตัวของวัตถุนั้นจะเข้าถึงตัวเธอได้นั่นเองครับแต่ก็ต้อง นักเรียนห้อง A คนถัดไปนั่นก็คืออาซุยซึยุนั่นเองครับหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือน้องฟลอปปี้ของเรานั่นเองนะครับใครอย่าไปเรียกน้องว่าโมโม่ล่ะครับบอกไว้เลยนะว่าผมรักตัวละครตัวนี้เหมือนกันนะครับเนี่ยอาซุยนั้นนะครับเป็นนักเรียนหญิงที่มีอายุ สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับกรุ๊ปเลือดของเธอเนี่ยเป็นกรุ๊ปเลือด B ครับลักษณะโดดเด่นของเธอก็คือหน้าตาของเธอนั้นละม้ายคล้ายคลึงกับน้องกบเล็กๆน้อยๆนะชุดฮีโร่ของเธอนั้นนะครับเลยมีลักษณะเป็นสีเขียวสวมแว่นตาดำน้ำไว้ที่หัวที่มันนั้นมีลักษณะคล้ายๆกับตาของกบอีกด้วยครับอาซุยหรือซึยุของเรานั่นเองนะครับเป็นคนที่มีไหวพริบดีมากกันเลยทีเดียวเป็นคนที่ค่อนข้างช่างสังเกตและเป็นมิตรกับเพื่อนๆคนอื่นๆเสมอครับไม่ค่อยทำหน้าโกรธใครสักเท่าไหร่นะอัตลักษณ์ของเธอนะก็คือฟ็อกครับเป็นการที่ตัวของอาซุยนั้นจะสามารถทำทุกอย่างได้เหมือนกบไม่ว่าจะเป็นการยืดลิ้นออกนะครับเพื่อไปจับมัดเป้าหมายและสามารถยืดลิ้นได้ยาวที่สุดถึง ยี่สิบ เมตรอีกด้วยครับทั้งลิ้นของเธอนะครับยังมีความแข็งแกร่งที่สามารถยกคนได้กันเลยทีเดียวนอกจากนี้ตัวของเธอนะครับยังสามารถกระโดดแบบไกลๆได้อีกด้วยรวมไปถึงเคลื่อนที่ในน้ำแล้วว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็วกันเลยล่ะครับทั้งนี้เองนะครับในมังงะรวมไปถึงพัฒนาการของเธอในเนื้อเรื่องนั้นนะครับก็ยิ่งทำให้เธอนั้นมีความแข็งแกร่งและมีการใช้อัตลักษณ์ที่เรียกได้ว่าซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆครับ
No, we should be apologizing. You ended up having to fight the other team without any help from us.
นักเรียนห้อง A คนถัดไปก็คือตัวของอีดาเทนยะครับหรืออีกหนึ่งชื่อนะก็คืออินเจเนียมนั่นเองครับเทนยะนะครับหรือพี่อีดาผู้ชอบใช้มือใช้แขนของเรานี่เองนะครับก็เป็นนักเรียนชายนะฮะที่มีอายุ สิบห้า ปีเหมือนกับคนคนอื่นครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรกรุ๊ปเลือด A อีดานั้นเป็นหัวหน้าห้องของนักเรียนปีหนึ่งห้อง A ครับที่มักจะมีนิสัยจริงๆจังๆและใส่ใจอยู่อย่างเสมออย่างน้อยนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็แสดงออกในการที่เขานั้นนะครับเป็นคนที่จริงจังแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเป๊ะตรงเวลาหลายๆเรื่องเลยนะครับมันแสดงออกได้จากสัญญาณมือที่เขาชอบทำนั่นเองครับลักษณะนิสัยของเขานั้นค่อนข้างเป็นคนที่มีวินัยฉลาดเฉียบแหลมเขาทุ่มเทเป็นอย่างมากในการเรียนนะครับเพื่อที่จะได้เป็นฮีโร่อย่างเต็มตัวในอนาคตชุดฮีโร่ของอีดานั่นเองนะครับจะเป็นชุดที่มีลักษณะเกราะสีขาวรวมไปถึงสวมหมวกกันน็อกบริเวณเอวและน่องนั้นจะมีท่อนะครับที่เป็นตัวช่วยเสริมให้อัตลักษณ์ของเขานั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นอัตลักษณ์ของอีดานั่นก็คือ engine ครับเป็นการที่ตัวของอีดานั้นจะมีท่อเครื่องยนต์อยู่ที่น่องของเขา อีดะนั้นจะสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงจากการช่วยเสริมแรงของท่อที่น่องของเขานั่นเองครับอีกทั้งเขานั้นยังสามารถใช้ท่อนี้เสริมแรงให้กับเขาในการโจมตีศัตรูได้อีกด้วยนะ
レシプロエクステンド。
มาต่อกันเลยครับกับอุรารากะโอชาโกะนะครับหรืออีกหนึ่งชื่อก็คือเอราฟิตี้ครับอุรารากะนั้นเป็นนักเรียนหญิงอายุสิบห้าปีกรุ๊ปเลือด บี นะอุรารากะนั้นมีนิสัยที่ชอบมองโลกในแง่ดีร่าเริงแจ่มใสอยู่ตลอดเวลาอีกด้วยครับและเป็นคนที่เรียกมิโดริยะว่าเดกุนะฮะที่มีความหมายในเชิงให้กำลังใจนั่นเองครับเธอนั้นก็นับได้ว่าเป็นคนที่สนิทสนมกับมิโดริยะอาจจะมากที่สุดแล้วนะและเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับตัวละครหญิงตัวเอกของเรื่องกันเลยทีเดียวอุรารากะนั้นนะครับได้มาเป็นฮีโร่เพราะต้องการนำเงินไปช่วยเหลือพ่อแม่ของตัวเองครับชุดฮีโร่ของเธอนั้นจะมีถุงมือและสนับขาที่เป็นสีชมพูรวมไปถึงสวมหมวกกันน็อกอีกด้วยอัตลักษณ์ของเธอก็คือ Zero Gravity เป็นการที่เธอนั้นนะครับเมื่อสัมผัสกับสิ่งไหนก็ตามสิ่งนั้นก็จะไร้แรงโน้มถ่วงและลอยขึ้นไปบนฟ้าได้ทันทีครับเมื่อลอยไปอยู่บนฟ้าในที่สูงๆแล้วเนี่ยตัวของเธอนั้นเองนะครับก็สามารถคลายแรงโน้มถ่วงของวัตถุได้จนวัตถุเหล่านั้นตกลงมาที่พื้นจนได้รับความเสียหายนั่นเองครับนอกจากนี้แล้วนั่นเองนะครับชุดของเธอก็ยังมีเส้นสายที่ยืดออกมาจากแขนเพื่อใช้ในการพุ่งจับสิ่งต่างๆทำให้ตัวของเธอนั้นสามารถจับวัตถุที่ไร้แรงโน้มถ่วงได้หลายๆอย่างครับโดยที่เธอนั้นไม่ต้องสัมผัสด้วยมือของตัวเองอีกด้วยอย่างไรก็ตามนะครับในช่วงแรกนั้นอุรารากะนั่นเองครับก็จำเป็นจะต้องกลั้นหายใจก่อนในการที่จะใช้อัตลักษณ์ของเธอครับถึงแบบนั้นเองแล้วเนี่ยตัวของอุรารากะนะครับเมื่อกลั้นหายใจนานๆหรือใช้อัตลักษณ์เยอะๆแล้วเธอก็จะเกิดอาการวิงเวียนครับแล้วก็อ้วกเป็นสายรุ้งออกมาอย่างที่เราเห็นกันในตอนต้นเรื่องนั่นเองครับ
でも中学の時より早なった。
นักเรียนห้อง เอ คนถัดไปที่เราจะมาพูดถึงนั่นก็คือโอจิโร่มาชิราโอะครับหรือชื่อฮีโร่ของเขาก็คือเทลแมนนั่นเองมนุษย์หางมนุษย์หางฮะโอจิโร่นั้นเป็นนักเรียนชายที่มีอายุสิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรครับกลุ่มเลือดของเขาเนี่ยเป็นกลุ่มเลือด โอ ชุดฮีโร่ของเขานั้นก็จะเป็นเหมือนกับชุดคาราเต้สีขาวทั่วๆไปครับอัตลักษณ์ของเขาก็คือ Tail หรือหางนั่นเองครับเป็นการที่โอจิโร่นั่นเองนะครับจะใช้หางที่แข็งแกร่งของเขามากๆนะครับในการควบคุมได้อย่างอิสระกันเลยทีเดียวราวกับว่าเป็นมือที่สามขาที่สามกันเลยนะอีกทั้งตัวของเขานั้นยังสามารถหมุนหางของตัวเองได้อย่างรุนแรงจนเกิดพายุได้กันเลยทีเดียวแหละครับทางนี้เองนะครับการโจมตีส่วนใหญ่ที่เขาใช้หางในการโจมตีนะครับก็มักจะเป็นการโจมตีที่ค่อนข้างรุนแรงอยู่เสมอครับมาแนวคาราเต้แต่ใช้หางนั่นเองครับคนคนนี้ มาถึงคนต่อไปครับก็คือคามิเนริเดนกิครับหรืออีกชื่อของเขาเนี่ยก็คือชาร์ตโบครับคามิเนรินั่นเองนะครับเป็นนักเรียนชายที่มีอายุอยู่ที่สิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับกรุ๊ปเลือดโอคามิเนรินั่นเองนะครับเป็นคนที่มีนิสัยกระตือรือร้นและมักจะเป็นกันเองกับผู้อื่นเสมอครับเป็นคนเข้ากับคนได้ง่ายนะชุดฮีโร่ของเขานั้นเป็นเสื้อคลุมสีดำที่มีลักษณะเป็นเส้นๆคล้ายๆกับลายสายฟ้าเป็นลวดลายในบริเวณเสื้ออัตลักษณ์ของเขาก็คือ Electrification ครับเป็นการที่คามิเนรินั่นเองนะครับจะสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาจากร่างกายได้แต่เขานั้นจะไม่สามารถควบคุมทิศทางของกระแสไฟฟ้าที่ปล่อยออกมาได้ครับจนภายหลังนั่นเองนะครับเขานั้นก็ได้มีเครื่องช่วยในการที่เขานั้นนะครับจะสามารถยิงกระแสไฟฟ้าออกไป ยังทิศทางที่ต้องการได้อย่าง Sharpshooter Gear นะครับที่ติดอยู่ที่แขนขวาของเขานั่นเองอย่างไรก็ตามแล้วนะครับหากคามิเนรินั้นใช้อัตลักษณ์ของตัวเองมากเกินไปก็จะทำให้ตัวของเขานั้นเป็นคนที่สติหลุดนะครับหรือเหมือนเป็นคนเอ๋อไปชั่วขณะนั่นเองครับ
なら俺は
มาถึงคนต่อไปครับนั่นก็คือตัวของคิริชิมะเอจิโร่หรือชื่อฮีโร่ของเขาก็คือ Red Riot ครับคิริชิมะนั้นเป็นนักเรียนชายที่มีอายุ สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรกรุ๊ปเลือดโอจุดเด่นของเขาก็คือผมของเขานั้นมักจะมีสีแดงชี้ตั้งเฉียบแหลมอย่างกับใส่เจลมาตลอดเวลานะคิริชิมะนั้นมีฮีโร่นะครับในดวงใจด้วยนั่นก็คือตัวของคิมสันไรออตครับฮีโร่ที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งเป็นอย่างมากในอดีตทำให้เขานั้นมีแรงบันดาลใจอยากจะเป็นฮีโร่ตามแบบฉบับของคริมสันนั่นเองอัตลักษณ์ของเขานั่นก็คือ Hardening ครับเป็นการที่คิริชิมะนั้นจะสามารถทำให้ร่างกายและผิวหนังของเขานะครับมีความแข็งแกร่งราวกับเกราะได้อีกด้วยครับเพื่อใช้ทั้งรุกทั้งรับนะครับทั้งรูปแบบการโจมตีและป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่เขานั้นนะครับก็มีขีดจำกัดของร่างกายในการได้รับความเสียหายอยู่เช่นกันครับซึ่งตรงนี้นั่นเองนะครับเขาก็สามารถทำให้ร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นได้อีกโดยการได้รับการฝึกฝนให้ใช้อัตลักษณ์อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับตัวละครนี้นะครับจากที่เราดูทรงผมนะมันเป็นเหลี่ยมเป็นแท่งพวกนี้เนี่ยมันก็สื่อความอีกด้วยนะครับว่าตัวละครอย่างคิริชิมะนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างมุทะลุดุดันอีกคนหนึ่งนะครับในเรื่องกันเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามนะครับผมก็เชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าตัวละครนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์ไม่น้อยกันเลยล่ะครับ
In that case, let's do this!
ถัดมากันเลยครับกับโกดะโคจิครับหรือชื่อฮีโร่ของเขาก็คืออนิมานั่นเองไอเราก็เรียกว่า Anidex กันนะโกดะนั้นเป็นนักเรียนชายนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรกรุ๊ปเลือด เอ ครับโกดะนั้นมักจะเป็นคนมีนิสัยขี้อายและพูดน้อยมากๆชุดฮีโร่ของเขานั่นเองนะครับจะเป็นสีเหลืองสลับกับสีแดงและที่หน้าอกนะครับจะมีรูปเหมือนปากที่กำลังอ้าออกมาจนเห็นฟันและสวมหน้ากากที่ปากและตาอีกด้วยครับอัตลักษณ์ของเขาก็คือ Anivoice ครับเป็นการที่ตัวของโกดะนั้นจะสามารถสื่อสารกับสัตว์ได้เพื่อขอความช่วยเหลือกับสัตว์ต่างๆนั่นเองครับแต่ถ้าว่าสิ่งที่เขากลัวที่สุดกลับเป็นแมลงนี่สิครับ
鳥たちよ、その場で旋回を続けるのです。
นักเรียนห้อง เอ คนถัดไปก็คือตัวของซาโตริคิโดะครับหรืออีกชื่อหนึ่งนะครับของเขาก็คือชูก้าแมนนั่นเองโดยซาโต้นั้นเป็นนักเรียนชายนะครับกรุ๊ปเลือด โอ สูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรซาโต้นั้นเป็นคนที่มีร่างกายค่อนข้างแข็งแรงและมีมัดกล้ามที่ใหญ่มากจุดเด่นของเขานั้นอยู่ที่ปากครับที่ริมฝีปากของเขานั้นจะมีความหนาเป็นพิเศษอะนะเขานั้นมักจะมีความสนใจในการทำขนมเค้กซึ่งมันก็ค่อนข้างขัดกับลุคของเขานิดนึงอะนะเพราะว่าการทำขนมเค้กนะครับมันจะต้องละเมียดละไมนิดนึงนะแต่นิสัยบางส่วนของเขานะครับก็ดูมุทะลุเป็นอย่างมากครับอัตลักษณ์ของเขาก็คือ Sugar Rush ครับเป็นการที่ซาโต้นั้นนะครับจะสามารถเปลี่ยนน้ำตาลในร่างกายเป็นพลังในการโจมตีทางกายภาพได้ครับเขานั้นสามารถกินของหวานแล้วเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ทันทียิ่งกินนะครับก็ยิ่งจะทำให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเขานะครับไม่ได้รับการฝึกฝนอัตลักษณ์ของตัวเองให้มากพอเมื่อเขากินของหวานมากเกินไปนะครับก็จะทำให้เขาเกิดอาการเวียนหัวได้นั่นเองครับฉันละห่วงนายเป็นเบาหวานจริงๆเลยซาโต้
個性シュガードープ。糖分じゅうグラムにつきさんぷんかんパワーごばい。
นักเรียนห้อง A คนถัดไปก็คือโชจิครับหรืออีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือเทนทาโคครับโชจินั้นเป็นนักเรียนชายที่มีความสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะกรุ๊ปเลือด B ครับจุดเด่นของโชจิก็คือเขานั้นมีร่างกายที่ใหญ่สูงค่อนข้างจะเป็นคนที่พูดน้อยนะครับถึงน้อยมากๆกันเลยทีเดียวครับเขามักจะสวมหน้ากากปิดบังใบหน้าตัวเองอยู่อย่างเสมออัตลักษณ์ของเขาก็คือ Dupliarm ครับเป็นการที่ตัวของโชจินั้นจะสามารถสร้างอวัยวะเพิ่มขึ้นมาจากแขนขาของเขาได้เช่นหูปากตามือและแม้ว่าอวัยวะของเขานะครับจะถูกตัดขาดออกไปแล้วแต่เขานั้นก็จะสามารถงอกมันขึ้นมาเพิ่มได้ครับด้วยการเพิ่มจำนวนของอวัยวะต่างๆได้นี้นั้นมันก็ทำให้เขานั้นมีความสามารถในการมองเห็นการได้ยินเหนือผู้อื่นเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวล่ะครับ
Octo Blue!
จิโร่เคียวกะนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งของเธอก็คือเอียโฟนแจ็คนั้นก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่อยู่ในห้อง A นะจิโร่นะครับเป็นนักเรียนหญิงที่มีอายุ สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เซนติเมตรกรุ๊ปเลือด A ครับจุดเด่นของเธอก็คือเธอมักจะเป็นคนที่หน้าตาไร้อารมณ์อยู่ตลอดและบริเวณที่ติ่งหูของเธอนั่นเองนะครับก็จะมีสายยาวๆอยู่สองข้างครับโดยอัตลักษณ์ของเธอนั่นก็คือ Earphone Jack ครับเป็นการที่เธอนั้นจะสามารถเสียบหูฟังที่หูของเธอนั่นเองนะครับไปที่อะไรก็ได้เพื่อทำการส่งคลื่นเสียงไปทำลายโครงสร้างจากภายในและหากเธอนั้นต่อหูฟังเข้ากับลำโพงที่ขาในชุดฮีโร่ของเธอแล้วนั่นเองนะครับเธอนั้นก็จะสามารถส่งคลื่นเสียงจากการเต้นของหัวใจนะครับเพื่อใช้ในการโจมตีศัตรูได้อีกด้วยนอกจากนี้แล้วเธอก็ยังมีความสามารถในการได้ยินเหนือคนอื่นเป็นอย่างมากด้วยครับอย่างไรก็ตามนะครับตรงนี้ก็มีจุดอ่อนเมื่อเธอนั้นเจอคลื่นความถี่ที่ไม่ค่อยเข้ากับเธอหรือเป็นภัยต่อมนุษย์นั่นเองครับตัวของเธอนั้นก็จะได้รับเอฟเฟกต์มากกว่าปกติอีกด้วยครับ
雷、あんたもさ、コスチュームの要望に指向性の補助くらい書いとけっつ。
นักเรียนห้อง A คนต่อไปก็คือเซโร่ฮันตะครับหรืออีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือเซโลโฟนเซโร่นั้นเป็นนักเรียนชายสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรกรุ๊ปเลือด B นะครับเซโร่นั้นเป็นคนที่ friendly และเข้ากับคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะเขานั้นมักจะทำตัวฉูดฉาดเกินหน้าเกินตาไปบางครั้งและชอบสร้างความประทับใจให้กับคนอื่นรอบข้างอยู่เสมอครับชุดฮีโร่ของเขานั้นอาจจะเป็นชุดคล้ายๆกับ biker ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นอย่างมากอัตลักษณ์ของเขาก็คือเทปครับโดยการที่เขานั้นนะครับสามารถสร้างเทปกาวออกมาจากข้อศอกของตัวเองได้เพื่อใช้ในการเหวี่ยงมัดหรือแม้กระทั่งนะครับใช้ในการดึงตัวเองเพื่อเคลื่อนไหวในที่ต่างๆได้อย่างรวดเร็วอีกด้วยนอกจากนี้เขานั้นยังสามารถปล่อยเทปมาขึงยังสถานที่ต่างๆเพื่อเป็นกับดักได้อีกด้วยครับหากเขาฝึกฝนการใช้อัตลักษณ์ของตัวเองไปได้เรื่อยๆแล้วเนี่ยเขานั้นก็จะสามารถผลิตเทปออกมาจากแขนของเขาได้อย่างต่อเนื่องรวมไปถึงทำให้เทปที่ปล่อยออกมานั้นมีความเหนียวและปล่อยออกมาได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ
Bakugo, down here!
ห้อง A คนต่อมาก็คือโทโคยามิฟูมิคาเงะครับหรืออีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือซึกุโยมิครับโทโคยามินั้นเป็นนักเรียนชายนะฮะสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรกรุ๊ปเลือด เอ บี จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือใบหน้าของเขานั้นมีลักษณะคล้ายๆกับนกคล้ายๆอีกานะรวมไปถึงเขานั้นก็มีนัยตาสีแดงอีกด้วยครับทาโคยามินั้นเป็นคนที่ค่อนข้างมีนิสัยสุขุมรอบคอบมากกว่านักเรียนคนอื่นๆในชั้นนะนะรวมไปถึงมีความคิดที่ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคนอื่นๆอีกด้วยครับชุดฮีโร่ของเขานั้นก็ไม่มีอะไรมากเป็นเพียงแค่ผ้าคลุมสีดำเฉยๆอัตลักษณ์ของเขานั้นก็คือ Dark Shadow เป็นการที่ทาโคยามินั้นจะมีร่างเงาที่สามารถเรียกออกมาต่อสู้ได้เหมือนกับเป็นตัวตนของเขาอีกคนหนึ่งนั่นเองครับซึ่งหากอยู่ในที่มืดเนี่ยตัวของ Dark Shadow นั้นก็จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นแต่กลับกันครับถ้ายิ่งอยู่ในที่ที่แสงสว่างนั้น Dark Shadow ของเขาก็จะอ่อนแอลงไปอย่างไรก็ตามแล้วนะครับหากอยู่ในที่มืดมากๆและเป็นเวลานานแล้วนั้น Dark Shadow นั้นก็จะมีพลังมหาศาลจนเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมานะครับจนตัวของโทโคยามินั้นไม่สามารถควบคุมพลังของ Dark Shadow ได้กันเลยทีเดียวแต่ภายหลังมานั่นเองนะครับตัวของโทโคยามินั้นก็มีความสามารถในการควบคุมอัตลักษณ์ของตัวเองได้เป็นอย่างดีรวมกับอัตลักษณ์ของเขานะครับเพื่อใช้งานเป็นเกราะและเสริมการโจมตีได้หรือแม้แต่ทำให้ Dark Shadow นั้นมีลักษณะเป็นปีกเพื่อทำให้เขานั้นนะครับสามารถโบยบินและลอยในอากาศได้นั่นเองครับตัวของโทโคยามินั้นก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีอัตลักษณ์โดดเด่นและน่าจะกลายเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีอัตลักษณ์เทพกันพอตัวในห้อง เอ กันเลยล่ะครับ นักเรียนห้อง เอ คนถัดไปก็คือโทโดโรกิโชโตะครับหรือชื่อฮีโร่ของเขานั่นก็คือโชโตะครับโชโตะนั้นเป็นนักเรียนชายนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรกรุ๊ปเลือด โอ ครับโชโตะนั้นเป็นลูกชายของเอนเดเวอร์อดีตฮีโร่อันดับสองที่ปัจจุบันนั้นเป็นอันดับหนึ่งไปแล้วละครับและเขานั้นก็ยังเป็นนักเรียนโควต้าคนที่สองของนักเรียนปีหนึ่งห้อง เอ อีกด้วยเดิมทีแล้วโชโตะนั้นเป็นคนที่มีบุคลิกเย็นชาเข้ากับคนอื่นได้ยากเขานั้นไม่ค่อยแสดงอารมณ์นะครับรวมไปถึงไม่ค่อยเปิดใจกับผู้อื่นสักเท่าไหร่อาจจะด้วยปมของเรื่องครอบครัวอีกด้วยครับแต่พอหลังจากงานแข่งขันกีฬาประจำปีของโรงเรียน ยู เอ ก็ทำให้เขาได้เห็นหลายๆอย่างนะครับทั้งการต่อสู้กับมิโดริยะรวมไปถึงพฤติกรรมของเพื่อนในห้องนั้นมันก็กลับทำให้ตัวของเขานั้นนะครับเข้ากับผู้อื่นได้ง่ายขึ้นและเป็นมิตรกับผู้อื่นมากขึ้นนั่นเองครับจุดเด่นของเขาก็คือเป็นคนที่มีผมเนี่ยครึ่งหนึ่งเป็นสีขาวและครึ่งหนึ่งเป็นสีแดงครับบริเวณใบหน้าตาด้านซ้ายของเขาจะมีรอยแผลไฟไหม้สีแดงอยู่อีกด้วยอัตลักษณ์ของเขาก็คือ half cold half hot ครับหรือครึ่งร้อนครึ่งเย็นนั่นเองเป็นการที่โชโตะนั้นนะครับจะสามารถปล่อยพลังน้ำแข็งออกมาจากครึ่งตัวทางซีกขวาได้และสามารถปล่อยไฟออกมาจากครึ่งซีกซ้ายได้นั่นเองครับพลังของเขานั้นยิ่งฝึกฝนก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและการโจมตีแต่ละอย่างของเขานั้นก็กลับมีความรุนแรงเป็นอย่างมากด้วยนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นตัว damage ของห้อง เอ กันเลยทีเดียวแหละครับอย่าง นักเรียนห้อง เอ คนถัดมาก็คือฮางาคุเระโทรุครับหรืออีกชื่อของเธอก็คือ Invisible Girl นั่นเองครับโทรุนั่นเองครับเป็นนักเรียนหญิงที่สูงหนึ่งร้อยห้าสิบสองเซนติเมตรกรุ๊ปเลือด เอ ครับอัตลักษณ์ของเธอก็คือ Invisibility นะครับเป็นการที่เธอนั้นสามารถล่องหนได้การล่องหนของเธอนะครับจะคงอยู่ตลอดเวลาและภายหลังมานั่นเองนะครับเธอก็ได้ฝึกฝนอัตลักษณ์ของเธอจนสามารถเปลี่ยนแสงแดดนะครับให้สว่างวาบทำให้คู่ต่อสู้นั้นมองไม่เห็นชั่วคราวได้อีกด้วยเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเธอใส่เสื้อผ้านะครับก็จะเป็นการระบุตัวตนของเธอได้แสดงว่าเธอนั้นไม่ใส่เสื้อผ้าครับเธอนั้นจะชอบใส่เฉพาะถุงมือหรือถุงเท้าอะนะอย่างไรก็ตามนะครับในมังงะใน part หลังๆเนี่ยมันก็ทำให้ตัวของเรานั่นเองนะครับสามารถเห็นหน้าตาของเธอแล้วบอกไว้เลยนะครับว่าตีคู่นะครับกลายเป็นอีกหนึ่งตัวละครหลักหญิงก็เป็นไปได้เลยล่ะครับในเรื่องของ My Hero นะครับบอกเลยนะผมเนี่ยหลงนะฮะหาทางออกไม่เจอนะครับช่วยด้วยนะฮะโทรุจัง
Warp refraction! Say cheese!
นักเรียนห้อง A คนถัดไปก็คือตัวของบาคุโกคัตสึกินั่นเองครับหรือชื่อฮีโร่ของเขาก็คือ Grand Explosion Muller God Dynamite นะครับผมชื่อจะยาวไปไหนไม่รู้นะบาคุโกบาคุโกนั่นเองนะครับเป็นนักเรียนชายที่มีอายุ สิบหก ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรกรุ๊ปเลือด A บาคุโกนะเป็นคนที่มีนิสัยที่ค่อนข้างก้าวร้าวทะนงตัวรวมไปถึงมุทะลุดุดันเป็นอย่างมากนะแต่ทั้งนี้เองนะครับมันก็เป็นนิสัยที่มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับผมเขานั้นนะครับมักจะชอบดูถูกตัวของมิโดริยะและแกล้งมิโดริยะอยู่บ่อยๆครับทั้งนี้เองนะครับมันก็อาจจะมีปมรวมไปถึงเรื่องราวนะครับที่เพื่อนๆนั้นนะครับที่ใครดูอนิเมะมาแล้วเนี่ยก็พอจะรู้นะครับว่าจริงๆแล้วบาคุโกะนั่นเองนะครับไม่ได้อยากจะดูถูกหรือเหยียดหยามมิโดริยะอะไรขนาดนั้นหรอกครับอัตลักษณ์ของเขาก็คือเขานั้นสามารถเปลี่ยนเหงื่อนะครับให้มีฤทธิ์เหมือนกับไนโตรกลีเซอไรด์ให้กลายเป็นระเบิดได้ครับนอกจากนี้แล้วนั่นเองนะครับตัวของเขาก็ยังสามารถใช้แรงระเบิดอ่อนๆที่ฝ่ามือนั้นนะครับเป็นแรงดันทำให้เขาเคลื่อนที่ไปในอากาศได้อีกด้วย X Burner ไหมล่ะภายหลังนั่นเองนะครับตัวของบาคุโกก็สามารถพัฒนาอัตลักษณ์ของเขาจนมีความรุนแรงมากกว่าเดิมและเฉียบคมมากกว่าเดิมเป็นอย่างมากมีความชำนาญในการใช้อัตลักษณ์ของตัวเองจนพลิกแพลงไปใช้ได้ในหลายๆสถานการณ์และกลายเป็นตัว damage สายลุยตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรจนปัจจุบันก็เป็นสายบุกสายลุยอยู่เช่นกันครับ
Are you watching? I've gotten even stronger!
มาถึงตัวละครห้อง A ที่เป็นตัวหลักของเราอย่างมิโดริยะอิซึคุนะครับหรือชื่อฮีโร่ของเขาก็คือเดกุนั่นเองมิโดริยะเป็นนักเรียนชายนะครับที่สูง หนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรกรุ๊ปเลือด โอ นะมิโดริยะนะเป็นเด็กที่มีความฝันอยากจะเป็นฮีโร่เป็นอย่างมากแต่ความฝันในการเป็นฮีโร่ของเขานั้นก็ริบหรี่นะครับเพราะว่าเขานั้นเกิดมาไม่มีอัตลักษณ์หรือจริงๆแล้วถูกช่วงชิงอัตลักษณ์ไปหน้ากระดาคิดนะครับแต่โชคชะตานะครับก็พาให้เขามาพบกับฮีโร่อันดับหนึ่งอย่างออไมและออไมนี่เองครับก็เป็นคนที่มอบอัตลักษณ์ให้เขานั่นเองจนทำให้เขานั้นมีความหวังในการเป็นฮีโร่ขึ้นมาอีกครั้งมิโดริยะนะครับเป็นคนที่มีนิสัยมองโลกในแง่ดีเป็นเด็กเนิร์ดนะครับแต่ก็ดูมีความกล้าหาญเป็นอย่างมากรวมไปถึงเป็นคนที่ in detail ใส่ใจในความละเอียดต่างๆเดี๋ยวค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวเขานั้นมีความตั้งใจพยายามและอดทนสุดๆในการทำอะไรให้สำเร็จครับหัวใจของเขานั้นนะครับต้องการช่วยเหลือผู้คนอื่นอย่างแท้จริงเป็นคุณสมบัติของฮีโร่ที่เรียกได้ว่าเหมาะสมเป็นอย่างมากครับอัตลักษณ์ของมิโดริยะปัจจุบันก็คือ One for All อันเป็นอัตลักษณ์นะครับที่จะทำการสะสมพลังทำให้เขานั้นนะครับเพิ่มพลังทางด้านกายภาพเป็นมหาศาลรวมไปถึงเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามแล้วนะครับมิโดริยะในปัจจุบันนั้นก็ยังไม่สามารถควบคุมพลังของ One for All ได้ หนึ่งร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เมื่อเขาใช้อัตลักษณ์ของเขานะครับมันก็จะทำให้ร่างกายของเขาได้รับบาดเจ็บนั่นเองจนภายหลังมาแล้วนั่นเองนะครับมิโดริยะก็ได้มีความสามารถใหม่โผล่ขึ้นมานั่นก็คือ One for All Full Crown นะครับรวมไปถึงสามารถใช้อัตลักษณ์ของ One for All รุ่นก่อนๆได้อีกด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวเรื่องราวตรงนี้เนี่ยเราจะไปทำการเจาะลึกกันเพิ่มเติมนะครับในข้อมูลของมิโดริยะนั่นเองครับ นักเรียนห้อง A คนถัดไปก็คือมิเนตะมิโนรุครับหรืออีกชื่อของเขาหนึ่งก็คือเกรฟจุยส์นะครับมิเนตะนั้นเป็นนักเรียนนะครับที่ค่อนข้างตัวเล็กนะโดยส่วนสูงของเขาเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดเซนติเมตรครับกรุ๊ปเลือด โอ จุดเด่นของเขาก็คือหัวที่มีสีม่วงและมีลูกกลมๆติดอยู่ที่หัวตลอดนั่นเองครับนิสัยของมิเนตะนั้นก็จะเป็นคนลามกหน่อยๆนะเป็นคนอื่นๆหน่อยๆรวมไปถึงเป็นคนตลกขี้เล่นเป็นอย่างมากเป็นคนขี้โวยวายแล้วก็แอบจะขี้ขลาดแต่พอถึงศึกที่เขาจำเป็นจะต้องสู้เขาก็จะต้องสู้นั่นเองครับอีกทางเขานั่นเองนะครับเมื่อต้องเจอกับอันตรายแล้วเนี่ยนิสัยของเขาก็ไม่ค่อยเหมาะกับการเป็นฮีโร่สักเท่าไหร่แต่สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือเขานั้นเป็นคนเรียนเก่งและฉลาดอันดับต้นๆของห้องกันเลยทีเดียวอัตลักษณ์ของเขาก็คือ Pop Off ครับเป็นการที่เขานั้นจะสามารถขว้างลูกบอลสีม่วงนะครับเหมือนกับลูกองุ่นออกมาจากหัวของตัวเองได้และลูกบอลนั้นก็จะมีความเหนียวเป็นอย่างมากรวมไปถึงสามารถเกาะติดกันเป็นก้อนๆได้ครับซึ่งระดับของความเหนียวนั้นจะขึ้นอยู่กับสุขภาพของเขานั่นเองอย่างไรก็ตามแล้วนะครับถ้าดึงมาเยอะๆเนี่ยเลือดก็ออกหัวได้นะพี่ นักเรียนคนสุดท้ายของห้อง A ก็คืออาโอโยโรสุโมโมะนั่นเองครับหรืออีกชื่อหนึ่งของเธอก็คือคริติครับโมโมะนะครับเป็นนักเรียนหญิงสาวสุดเซ็กซี่ประจำห้อง A ครับส่วนสูงของเธอเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะกรุ๊ปเลือดของเธออยู่ที่กรุ๊ปเลือด A เธอนั้นเป็นนักเรียนโควต้าชั้นปีที่หนึ่งของห้อง A เหมือนกับโทโดโรกิโชโตะและเธอนั้นก็เป็นรองหัวหน้าห้องที่มีความสามารถในการวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆได้อย่างแม่นยำรวมไปถึงมีความรู้มากมายแต่สิ่งที่เธอขาดก็คือความมั่นใจในตัวเองและมักจะเปรียบเทียบตัวเองกับโทโดโรกิอยู่อย่างเสมอครับชุดฮีโร่ของเธอนั้นจะเป็นชุดเซ็กซี่สีแดงเลือดหมูที่โชว์ส่วนกลางของหน้าอกหน่อยนึงอะนะอัตลักษณ์ของเธอก็คือ creation ครับเป็นการที่ตัวของเธอนั้นนะครับจะสามารถใช้ไขมันในร่างกายของเธอเพื่อสรรสร้างวัตถุนะครับที่ไม่มีชีวิตขึ้นมาได้แต่ก็ต้องมีข้อแม้ว่าตัวของเธอนั้นก็จะต้องรู้โครงสร้างและโมเลกุลของวัตถุชิ้นนั้นอีกด้วยครับด้วยการที่เธอนั้นต้องใช้พลังงานไขมันเยอะในการสร้างวัตถุเธอจำเป็นจะต้องกินอาหารในปริมาณที่เยอะๆหากเธอนั้นกินอาหารไม่เพียงพอและใช้อัตลักษณ์ในการสร้างมากเกินไปก็จะทำให้ร่างกายของเธออ่อนแอจนกลายเป็นโรคโลหิตจางกันได้เลยทีเดียวล่ะครับแต่ก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่มักจะทำให้หลายๆสถานการณ์นั้นพลิกแพลงได้อยู่อย่างเสมอครับ
かかりますの。大きなものを作るのは。
เอาละครับและนี่ก็คือนักเรียนทั้ง ยี่สิบ คนนะครับของห้อง A แห่งโรงเรียนฮีโร่ชั้นนำอย่างโรงเรียน ยู เอ นั่นเองครับก็หวังว่าเพื่อนๆนั้นจะชอบกันนะครับก็เหมือนอย่างเคยนะครับว่าถ้าหากข้อมูลที่ทางเรานั้นได้ทำการรวบรวมมามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้อีกด้วยนะก่อนจากกันไปครับเราอยากจะถามเพื่อนๆหน่อยนะครับว่าเพื่อนๆนั้นอยากจะมีอัตลักษณ์ของใครมากที่สุดในห้อง A นะก็สามารถคอมเมนต์เพื่อบอกเพื่อพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาคลิป My Hero นะครับก็ยังเหลือคอนเทนต์กันพอประมาณนึงนะครับวันนี้หมดเวลาของพวกเราลงแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิป My Hero คลิปหน้าสำหรับวันนี้ see you again later สวัสดีครับ